สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน หมกหน่อไม้ใส่หมูเห็นควันบ่คะ ว่าอยากให้เห็นควันนำเด้ อย่างร้อนๆ เลยค่ะ กับข้าวเหนียว มาจ้า มาจ้า ข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆ คือเก่าหั่นล่ะ กินกล่องน้อยบ่เป็นดอก ใส่หมู มันก็ไม่เชิงว่าสามชั้นน่ะเนาะ มันนั่นติดมันน่ะนะ โอ้ย ฮ้อนอยู่เด้อค่ะ ขอโทษเลยค่ะ ฮ้อนอยู่ ลืมเอาซ้อนมา เฮ็ดแล้วใหม่ๆ เลยนี่ หอมผักอีตู่แล้วเนาะ ใส่ข้าวเบียร์หน่อยๆ แซ่บแฮง คักๆ บ่ต้องเว้าหลายยายห่างเลยค่ะ ฮ้อน ติดมันไปเลยค่ะ สูตรนี้มันต้องหมูติดมันไปเลยค่ะ <coughs> ฮ้อน สุดปัตตภี สมน้ำหน้าเนี่ย บ่ได้เอาซ้อนมาเลย คุยคำใหญ่บ่ได้ <coughs> น้ำยานางกะคั้นเอง หน่อไม้กะเคี่ยนเอง สุดแฮง ตะไคร้ตัวนี้ ลืมใส่ลูกโดด ลืม ว่าแล้ว พริกโดดลงไปคือสิ โอ้ย เยอะจัง แต่ว่าแต่ส่ำนี้ก็เผ็ดอยู่ ตำพริกแห้งใส่หลาย <coughs> โอ้ย สมัครทั้งกินทั้งเว้า แซ่บคักค่ะ สุดขนาด เฮ็ดเอง แซ่บเอง กินเอง ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่ให้เกียรติมาติดตามรับชมรับฟัง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ